สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับร้านยำจี๊ดจ๊าด
สวัสดีค่ะ
พิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี วันนี้ก็ มาเก็บคลิปให้ FC ดูกันอีกรอบนะครับ FC เรียกร้องเหลือเกิน
เดี๋ยวหนูใส่จานให้ดูดีกว่าเนาะ เพราะว่าลูกค้าทานในร้าน
ยำตรีนนะครับ
อันนี้ค่ะ <laughs> เปิดมาได้สวย
ใครอยากทานมาได้เลยนะครับ
ค่ะยำตีนใส่หมูสับค่ะ อันนี้60 บาทค่ะ
นี่นะครับ
พี่ตั้มส่งหน่อย โต๊ะเดิม ต่อด้วยยำหอยนางรมนะคะ
ร้านนี้จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ จะไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับ เหมือนกับผมเหรอ แอดมินช่องเดินสายก็ไม่ชอบเลียนแบบใครนะครับ
ใช่พี่ โต๊ะเดิม
เราต้องเป็นตัวตนของตัวเอง
ติ๊งตองนิดหน่อยค่ะ หนูอะติ๊งตองนิดหน่อยใช่ไหมคะ อันนี้กำลังทำ ยำหอยนางรมนะคะ
คือแม่ค้าจะคอยมาถามอยู่นะครับว่า มีตรงไหน แม่ค้าจะคอยปรับปรุงนะครับ ซึ่งผมก็บอกว่าดีอยู่แล้วเนาะ อย่างที่ FC ได้ชมนะครับ ซึ่งส่วนมากคลิปเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ตัดนะไอ้ที่บางช่วงตัดอ่ะก็จะเป็นช่วงที่ บางทีรอยต่อมันไม่สวยครับเราก็เลยต้องตัดคลิปหน่อย
พี่แกะอันนี้ให้หนูหน่อย
แล้วก็วัตถุดิบที่ร้านจัดเต็มๆ สดใหม่เสมอ
หนูเอามาแล้วอ่ะ ขอหน่อยจ้า หนูหาอันนี้อยู่
วันนี้ผมมา ค่อนข้างดึกแล้วนะครับ 1 ทุ่มแล้วปกติจะมาเร็วกว่านี้
อันนี้ยำหอยนางรมค่ะแบบนึงนะ
วันนี้ลูกค้าก็นั่งกันหลายโต๊ะเลยครับ แล้วก็ บินก็หนาพอสมควรเลย นี่ยำหอยนางรม อันนี้ใส่พริกเผาไหมครับ
ใส่ค่ะ
ใส่น้ำพริกเผานะครับ
ค่ะคือ
นี
เลือก่ได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะจะใส่พริกเผาหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
เห็นนะครับขอมุมนี้หน่อย
อันนี้จะ 80 บาทค่ะ
นี่
หอมเจียวมันปิดหอยหมด
<laughs>
อ่ะ นี่ โต๊ะเดิมนะ ครบแล้วอันนี้ ก็ต่อด้วย โต๊ะ9เนาะพี่ตั้ม เดี๋ยวเซี่ยงไฮ้ต่อคิวนี้นะคะพี่ โต๊ะ9ลูก อ๋อลูกค้าสั่งข้าวเหนียว คอหมูย่างไม่มันยำวุ้นเส้นยำไก่ทอด ยำไก่ทอดด้วยใช่ไหม เอาเป็นลาบนะ อ่ะ อุ้ย เรามาทำยำวุ้นเส้นกันก่อนค่ะ
เมื่อวานนี้ ลืมบอก FC ไปสังเกตที่ข้อมือนะครับ นี
อ๋อไม่ใช่เรือนนี้นะคะที่เขาซื้อให้จ้ะ
่ ขอแต่คนละเรือน
เก็บไว้อยู่ในบ้าน
ไม่กล้าใส่ <laughs> เอาไว้ใส่วันเที่ยวเนาะ พอดีแม่ค้าได้ของฝันจากคุณสามีเอ้ยสารมี
สา พอดีได้แชร์มาค่ะเลยหลอกให้ซื้อเลย
อ๋อ มีแผน
แต่หนูเสียมากกว่าอีกอะ <laughs> เติมนี้ เผ็ดไม่มาก
ก็ฝากกันไว้นิดนึงนะครับ ผมไม่เคยไป เขาเรียกอะไรนะ คือผมไม่เคยไปมีประเด็นดราม่าอะไรกับใครนะครับอย่ามามีประเด็นดราม่ากับผมเลยขอร้องเถอะ ผมชอบอยู่ของผมเฉยๆนะ
ยำวุ้นเส้นเผ็ดกลางค่ะอันนี้60
นี่นะครับ
บาทค่ะ
ครับ ใครรู้ตัว
ว่าจะใส่จานให้ดู
ว่าพาดพิงผมไว้ก็ ลบซะนะครับ
ค่ะใส่จานดูน่ากินกว่า
นี่
60 บาทค่ะ เดี๋ยวทำคอหมูย่างก่อนนะคะ เดี๋ยวมีลาบไก่ทอดไม่ทราบว่าเคยไอ้นี่ไปยัง
ยังไม่เคยเห็นเนาะ
จ้ะเดี๋ยวหนูกำลังทำให้
ลาบไก่ทอด
ค่ะ
ที่ร้านนี้จะมีเมนูหลากหลายนะครับ
ว้า หนูว่าไม่พอ พอป่ะอ๋อ พี่ ไปละ ใช้ไม่ได้สามีไปไหนไม่รู้ ลูกค้าชอบบอกว่าแม่ค้าดุชอบดุสามีชอบใช้ด้วย โดนเยอะเลยค่ะบางทีเขาสงสารแฟนหนูอะ พี่หนูขอถ้วยน้ำจิ้มหน่อย ลูกค้านั่งก่อนจ้า พี่ตั้มเข้ามาบอกหนูบ้าง เดี๋ยวก็ชนกันพอดี อ๋อค่ะ คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วแม่ล่วงค่ะ คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
นี่นะครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้60 บาทค่ะ
60 บาท
พี่ตั้มคอหมูย่างมันติดมันนิดๆนะคะ ลาบไก่ทอดค่ะ
เมนูราบไก่ทอดนะครับ
เมนูนี้ลูกค้าก็ทานเยอะนะคะจน ป้าเขาทอดไก่ให้จนเขาบอกว่าเบรกพอเขาขายลูกค้าเขาบ้าง
อ๋อ
วันนี้ทำไมมือมันสั่นๆไม่รู้ติดขัดไปหมดเลย
เราต้องปล่อยวางแล้ว <laughs>
ปล่อยวาง ลาบไก่ทอดค่ะอย่างนี้จะ60 บาทค่ะ
นี่นะครับ เมนูสุด create ลาบไก่ทอด
ค่ะ โต๊ะ9ครบแล้วนะพี่ตั้ม เซี่ยงไฮ้คอหมูย่าง พี่วันนี้ไม่เอาหมึกเนาะเอากุ้งอย่างเดียวนะคะเซี่ยงไฮ้กุ้งใส่คอหมูย่าง100 บาทนะพี่ อันนี้ลูกค้าเขาทานประจำค่ะ เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้ก็ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะพี่เนาะ ไม่ค่อยเคยออกคลิป
ใช่
เราก็ทำเซี่ยงไฮ้ใส่กุ้ง เขาก็ทำเซี่ยงไฮ้ใส่กุ้งมัน60 บาท แล้วก็เพิ่ม คอหมู จริงๆถ้าเพิ่มช็อตเดียวมัน80 บาทแต่ลูกค้าเขาตั้ง100 บาทก็เพิ่มให้2ช็อตค่ะคอหมู
ครับ ก็เท่ากับว่าคูณ2แต่ราคาเพิ่มนิดเดียว
คูณ 2เผ็ดน้อย
อย่าลืมนะครับเข้าไป กดไลค์เพจไปด้วย เวลาแม่ค้าหยุด
นี่
จะได้ไม่มาเสียเวลาเนาะ
คอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง
นี่เราใช้คอแท้ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ
ช่ำๆครับ
ไม่ได้ปรับเปลี่ยน มาใช้เหมือนว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนสมัยก่อนใช้ไม่ดีแล้วมาใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้แบบนี้ตั้งแต่แรก
สำหรับบางท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆน้องกุ๊กเนี่ย
ใช่เพราะว่าหนูคิดว่าหนูกินด้วยลูกค้ากินด้วยหนูกินด้วย
ครับ
เราก็ต้องใช้ของที่เรากิน
น้องกุ๊กจะขายมาปีนี้ปีที่10แล้วนะครับ
ประมาณ10 ปี11 ปีประมาณนี้ค่ะหนูก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะใช้แต่ของดีนะครับใช้สแตนเลสตอนนี้เปลี่ยนเป็นสแตนเลสหมดละ
รอบนี้หมดไป20,000 กว่าได้ค่ะกว่าเลยอะค่ะกว่าเยอะอะ
พอใช้อุปกรณ์ดี มันก็สะอาดดูแล้วสบายตาเนาะ
เดี๋ยวหนูใส่ถ้วยให้ดูนะคะ ลูกค้าสั่งใส่ถ้วย โอ้ พี่เคลียร์ตรงนี้ให้หน่อย อย่างนี้ค่ะจะ100 บาท
นี่นะครับ
ค่ะ
เต็มถ้วยเลย
ค่ะ
คุ้มมาก
ลูกค้าจะไม่ใส่จะใส่แค่ผักโรยอันนี้
ครับ
เราไม่ใส่พวกกระเฉดพวกผักกะหล่ำของพี่สวมถุงไหมคะ ไม่ต้องเนาะได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โต๊ะ6ใช่มียำผักกระเฉดกับยำหมูยอแล้วเดี๋ยวต่อด้วยยำรวมมิตรทะเลใส่ถุงนะคะ ได้ค่ะรวมมิตรทะเลนี่ลูกค้าเอาหมูไหมหรือว่าไม่ใส่หมูคะ โอเคเป็นยำรวมมิตรไปเลยเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ พี่เอาคอหมูลงให้หน่อย คอหมูลงให้หน่อย ยำผักกระเฉด แล้วก็ต่อด้วยยำหมูยอ ระหว่างรอสุก เราก็มาปรุงกันก่อน ติดอีกละ อันนี้ยำผักกระเฉด60 บาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง
โอ้โหนี่ครับ
ค่ะ
สุดยอด60 บาทเท่านั้น
60 บาทค่ะ ขาดยำหมูยอ
อยากชิมยำอร่อยๆแม่ค้าพูดเพราะโดยที่ไม่ต้องพยายามก็มากันได้เลยนะครับที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้องแม่ค้าก็คือคนเดิมนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ นี่
ยำหมูยอค่ะ
เท่าไหร่นะ
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
ค่ะ โต๊ะ6
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ